ก็ พอดีผมป่วยไปหลายวันนะครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสบายแน่ไข้หวัดใหญ่นะ ไปตรวจมาก็เป็นไข้หวัดใหญ่เงี้ยครับ ก็เป็นนี่เป็นลากเข้ามาที่ที่สองแล้วนะครับ ก็ ต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่ผมลงโพสต์ลงวิดีโอไปแล้วไม่ได้ตอบกลับนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวอาการผมหายดีก็ จะตอบกลับนะครับ ในโพสต์ต่างๆ หรือคอมเมนต์ต่างๆ ที่เพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์มานะครับ พอดีว่า <coughs> มีสินค้านะครับ ส่งเข้ามาสองชิ้น มีเสื้อส่งเข้ามาสองชิ้นนะครับ อ่า ตัวหนึ่งขาย ตัวหนึ่งพี่เขาเคยซื้อผมไป ใส่เบื่อก็ส่งกลับมาขายนะฮะ เดี๋ยวผมจะ อ่า เนี่ย ทยอยทยอยเอา detail มาให้ดูนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ชมนะครับ ก็เสียงอาจจะบูบี้ไปหน่อยนะฮะ เพราะว่า ก็ยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าครับ ตัวเนี้ยน่าจะเป็น Limp Bizkit นะเป็น Limp Bizkit พี่เขาก็ส่งมาให้ประเมินราคาขายอย่างเงี้ยนะครับ เสื้อทุกตัวผมขายนะครับ ที่ผม ที่ผมอ่า เอามาให้ชมเนี่ย เอามาให้ดูเนี่ย อืม สีตัวนี้จะออก ออกเฟดด่างด้วยนะครับ แม่เสียดายจังเลยลายหายากนะครับ เนี่ย เสียดายนะ เสื้อมีรอยพับนะ น่าจะเก็บนานนะครับ Limp Bizkit สกรีนแบบนี้ที่มีแขนแบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แขนจะสกรีนว่า แอล บี แอล บี ก็คือ Limp Bizkit นะ สกรีนแขน <coughs> เนี่ยครับ วิธีเก็บเสื้อนะเพื่อนพี่เห็นไหมครับ ของผมด้านข้างๆเนี่ย ผมจะรื้อออกมาจากซองหมดเลยนะ เพราะว่าผมเก็บไว้ในซองก็กลัว กลัวว่าเสื้อจะเป็นรอยนะครับพอเป็นรอยอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยมีราคาครับ เนี่ยอย่างลายเนี้ยปีสองพันสองนะครับ ก็เป็น โอ้เป็นเสื้อที่สวยตัวหนึ่งนะ แต่ว่าเนี่ย ถ้าเพื่อนๆพี่เห็นในกล้องเห็นไหมครับ มันจะเป็นรอยพับ มันจะเป็นรอยด่างรอยพับนะครับที่แขนยาวสวยนะครับ ไซส์ L นะ ตัวนี้อกก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยาวประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อย่างเงี้ยนะครับ เสื้อสวยนะ แต่เนี่ย ที่ผมต้องให้ส่งตัวจริงมาดูเนี่ย เพราะว่า ตำหนิแบบนี้บางทีมันมองในกล้องมองในรูปภาพไม่เห็น มีตอกปีถูกต้องนะครับ แอล บี Limp Bizkit อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ hate by all เอ่อ hate คำนี้ไม่รู้คำว่าเกลียดหรือเปล่าเนาะ น่าจะ น่าจะว่าเกลียดเนี่ยลายสวยมีแขนด้วย Limp Bizkit ไม่ค่อยมีนะครับ ลายแบบนี้ไม่ค่อยมีเดี๋ยว ราคาที่ผมประเมินเบื้องต้นไปคงต้องคุยกับพี่เขานะครับ เพราะว่าเสื้อมันมี มันมีตำหนินะครับ มีตำหนิด้านหน้าค่อนข้างเยอะ เกี่ยวกับการเก็บรักษาเสื้อนะครับ ใส่ถุงซิปดีไหมก็ดีนะ แต่ว่าต้องเอาออกมากางแบบนี้บ้างเนี่ย ผมเองยังกลัวบางตัวที่ deadstock ยังกลัวผ้าตายเลยนะครับ ก็ตัวแรกนะครับ Limp Bizkit นะครับ เป็นแขนยาวเนาะ เนี่ยแหละ แม่เสียดายนะ ผมเห็นเสื้อแล้วเสียดายนะ บางตัวสวยนะ บางตัวลายสวยๆหายากๆ วิธีเก็บรักษาเนี่ยสำคัญ ผมบอกแล้วว่าซื้อเสื้อง่ายครับ เก็บรักษายาก ยิ่งเวลาคนมีเสื้อเยอะๆอย่างเงี้ยครับ พอมีเสื้อเยอะๆปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ ว่ามีเยอะเท่าไหร่ปัญหามันอยู่ที่เก็บรักษายังไงเนี่ยแหละครับ โอ้เห็นแล้วตัวนี้เสียดายเสียดายโอ้โห โอ้เสียดายเลย เสียดายเห็นไหมครับมันจะมีรอยด่างไม่รู้ในกล้องเห็นไหมครับช่างกล้อง เห็นรอยรอยด่างไหมด้านหน้า เนี่ยเนาะ โอ้เสียดายแขนจ้ำสวยเลยมีสกรีนแขนด้วยเนี่ยดู เสียดายมาก โอ้ตัวนี้ใส่หล่อๆเลยครับเนี่ย สีสีพอ พอซักสีกำลังสวยนะครับเฟดสักนิดหน่อย อ่ะมาดูกันอันนี้ก็เป็น Disturbed นะฮะพี่แกก็พี่แกก็ซื้อจากผมไปนะครับพี่คนนี้ก็ซื้อไปใส่เบื่ออะไรเงี้ยแกก็ส่งมาขายนะครับแกซื้อสภาพดีๆผมไปทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย Disturbed อย่างเงี้ยนะครับอ่า เนี่ยลาย ลายหน้าแบบนี้นะครับ ปีใหม่ๆหน่อยนะครับสองพันสิบเก้านะครับแต่ดูลวดลายด้านหลังครับ เห็นไหมครับทัวร์หลังเต็มๆอย่างนี้เลยครับ เนี่ยใส่เบื่อผมก็ส่งมาตีราคานะครับประเมินราคา ซื้อกับผมผมก็จะให้ราคาสูงกว่าที่ผมรับซื้อปกตินะครับเนี่ยซื้อกับผมผมจะให้ราคาสูงกว่านะเพราะเป็นลูกค้าผมนะครับสมมติปกติรายนี้ผมรับซื้อเท่านี้ผมก็จะเพิ่มให้นะครับเพิ่มให้จากจากที่ผมรับซื้ออยู่นะอ่ะมาลายกัดแขน โอ้โห คันทดลองอันนี้คันทดลองอ่ะ คันทดลองเนี่ยลายคันทดลองป้ายใจแอนแข็งโป๊กเลยนะครับ เนี่ยดูเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับ แขนสั้นน่ะแขนยาวอ่ะมันจะไม่มีหลังนะครับแต่ถ้าเป็นแขนสั้นเนี่ยมันจะมีหลัง เนี่ยครับ ตัวนี้ป้ายใจแอนระบุไซส์ L นะครับ ดูลวดลายครับ เนี่ย Disturbed นี่ผมมีอีกหลายลังเลยนะยังไม่ได้รื้อออกมานะฮะ โอ้ Disturbed นี่ผมว่ามีเยอะมากนะมีเยอะมาก เก็บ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 ไว้ ถึงเวลามีโอกาสเอาออกมาขายผมก็มาขายนะครับทำกำไรทำอะไรได้จริงๆเล่นวินเทจแต่ถามว่ามันมีกำไรมีขาดทุนไหมมันมีนะครับกำไรก็คือ บางคนคิดในแง่ดีนะสำหรับกำไรก็คือว่า กำไรสวมใส่นะฮะกำไรสวมใส่กับกำไร ได้ชื่นชมลวดลายของเสื้อ ส่วนถ้าเป็นพ่อค้าเนี่ยอย่างผมเนี่ยผันตัวมาเป็นพ่อค้าปุ๊บเนี่ย ผมก็จะมีกำไรจากส่วนต่างในการขายด้วยเพราะผมเก็บระยะหนึ่งถึงจะออกมาขายไม่ใช่ว่าเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วออกมาขายมันไม่มีมันไม่ค่อยมีกำไรครับแบบนั้นส่วนใหญ่ผมเก็บข้ามปีนะเป็นปีๆอย่างเงี้ยพอถึงจังหวะที่เอ่อเสื้อหายากหรือว่า คนเริ่มหากัน ผมก็ออกมาทยอยขายบางทีก็เดี๋ยวนี้ก็มีขายส่งพวกเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นพ่อค้าด้วยนะแกก็วิ่งเข้ามาตัดที่บ้านผมอย่างเงี้ยมายกไปทีหนึ่งห้าตัวสิบตัวห้าสิบตัวอะไรเงี้ยครับก็วิ่งมาตัดไปผมก็เอาเนี่ยรับซื้อแบบนี้เติมสต็อกเข้ามานะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจอยากจะนะเก็บสะสมเสื้อวินเทจไงให้มีกำไรเนี่ย อดใจหน่อยใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลาหน่อยซื้อเสื้อขายเสื้อเนี่ยมันบางที ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับอ่ะมาดูตัวสุดท้ายดีกว่า ก็คิดถึงนะครับพูดนานหน่อย อ่านี่ดูลายกัดแขนครับ เนี่ยแบบเนี้ยครับ เป็นไงครับลาย เสื้อ สภาพยังดีอยู่นะครับแกก็คงสวมใส่บ้างแต่คงน้อยนะครับคงสวมใส่มาบ้างเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นป้ายใจแอนระบุไซส์ L นะครับป้ายยังใหม่เสื้อยังสภาพดีอยู่นะครับแต่เนี้ยพอดีตอนผมทำวิดีโอเนี่ย ผมเปิดอ่าเปิดไฟไฟแฟลชบางทีผมมองรูมองอะไรไม่เห็นก็เดี๋ยวเวลาผมทำวิดีโอเสร็จผมก็จะนั่งเช็ครูเช็คตำหนินะครับว่า เอ่อ มันมีตำหนิเพิ่มเติมไหมหรือมันมี เอ่อตรงไหนที่ มันมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นจุดด้อยนะฮะอย่างสี fade สี drop อะไรเงี้ยนะครับผมว่าดูดูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ประเมินราคาไปหลังไมค์ใครอยากส่งเสื้อมาขายเบื้องต้นเลยนะครับก็คือส่งรูป รายละเอียดราคามามาเบื้องต้นนะครับ ส่วนว่าส่งมาแล้วปุ๊บเนี่ยผมซื้อขายราคาไม่โดนใจผมส่งคืนให้ฟรีนะครับส่งคืนให้ฟรีๆเลยก็คือ แต่ผมขอดูตัวจริงนะครับขอดูตัวจริง ก็วันนี้ นะครับวันนี้ผมก็ ลาไปกับ เสื้อที่รับซื้อเข้ามาใหม่นะฮะ ฝาก Facebook อินทรีบ้านนอก ฝากสินค้าของอินทรีบ้านนอกคนนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปกับลายนี้เลยครับเสียดายแต่ว่าถูกใจนะครับเสียดายแต่ถูกใจ บ๊ายบายครับ นี่เลยครับ ถ้าไม่ด่างนะสุดยอด
โอเคครับ